อีกระดับของความมันสุดยอดกีฬาต่อสู้แห่งยุค New Normal Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนี้ห้ามพลาดความระทึกใจ นำโดยดาราเอกและปรูชั่นมวยไทยภูเก็ตมวยหมัดสั่งปะทะน้ำหอมพันเดือดจาลานเอลกราอุยจากฝรั่งเศส สมทบด้วยขุนศึกเกียรติเจริญชัยดวลพอลิอุสลีออนเจวาสมวยกำปั้นดุจากลิทัวเนียยอดกุมารแม็กจันดีแลกเดือดเมียนมาสายบวกโซมิอองและสาวหล่อหมัดคมเพชรจรัสมกรุงเทพธนบุรีปะทะซินดี้ซิเวสจากฝรั่งเศสพร้อมคู่มวยพันดุจะมาดวลกันแบบเดือดๆอีกเพียบรายการมวยที่มีนับน็อกมากที่สุดแห่งยุค Muay Hardcore มวยพันดุช่องแปดถ่ายทอดสดวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงคอมวยพลาดไม่ได้